อ่าโอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาแจกซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะรับซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับในคลิปนี้นะครับก็จะสอนวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับใครที่สนใจฝากกดไลค์ด้วยนะไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับผมจำนวน เก้าร้อย บาทนะครับผมในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับก็ทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะมีเงินฟรีแบบนี้เนี่ยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกซองอั่งเปา True Money Wallet นั่นเองนะครับในคลิปนี้ก็จะสอนวิธีการหาเงินฟรีด้วยนะครับผมจำนวน เก้าร้อย บาทนะครับที่ผมได้รับเงินเข้า True Money Wallet มาล่าสุดเลยนะครับใครที่สนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับไปดูขั้นตอนการทำเงินกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมเก้าร้อย บาทล่าสุดนะครับที่ผมได้รับเงินมานะครับผมทำเงินจากแอปนี้เลยนะครับผมมีชื่อว่า Tap Coin นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหาเงินฟรี True Money Wallet นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นในส่วนของแอป Tap Coin เนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้นะครับที่ Google Play Store นะครับบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับเขียนชื่อตามนี้ได้เลยนะครับผม Tap Coin นะครับชื่อแอปผมจะขึ้นไว้ให้ทางด้านซ้ายมือ สามารถค้นหาชื่อตามนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้ากลัวดาวน์โหลดแอปผิดไม่เหมือนกันเนี่ยก็กดลิงก์ดาวน์โหลดกันได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอป Tap Coin นะครับตรงนี้เป็นหลักฐานการถอนเงินล่าสุดนะครับผม หนึ่ง สอง สาม รายการนะครับผมที่ผมถอนไปเนาะเก้าร้อย บาทนะครับผม สองร้อย สองร้อย แล้วก็ ห้าร้อย บาทนะครับรวมเป็น เก้าร้อย บาทนะครับถอนในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคมนะครับเวลาตามนี้เลยนะครับได้เงินจริงแน่นอนนะครับถอนเงินไปไม่ถึง ห้า นาทีนะครับเงินเข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับใครที่สมัครครั้งแรกแล้วล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราดูที่เมนูฉันนะครับเมนูที่สี่นะครับผมให้เราดูที่ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของ สาม เมนูนะครับผมให้เรากดไปที่อันแรกเลยนะครับอันแรกตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเริ่มต้นนะครับกรอกรหัสเชิญเจ็ดหลักนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีของใครนะครับก็ดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ สามารถใช้รหัสโค้ดตรงนี้ในการรับคะแนนได้เลยนะครับผมจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้นะต่อมานะครับผมเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะรับเงินฟรีเข้า True Money Wallet ได้นะครับต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนว่าแอปนี้เป็นแอปเล่นเกมนะครับผมเป็นแอปฟรีนะครับที่ดาวน์โหลดได้ผ่าน Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับการสมัครก็เป็นการสมัครฟรีนะครับไม่เสียเงินนะครับในส่วนของการใช้งานนะครับเราไม่ต้องเติมเงินเข้าตัวแอปนะครับผมหรือว่าไม่ต้องลงทุนนั่นเองนะครับตัวแอปนะครับผมไม่ใช่รูปแบบการพนันแน่นอน ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแอปนี้เล่นฟรีไม่เสียเงินแน่นอนนะครับแอปนี้ก็สามารถทำเงินฟรีเป็น True Money Wallet ได้นะครับผมเพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนเนาะถอนเงินได้จริงแน่นอนนะครับช่องทางการทำเงินนะครับจะเป็นในส่วนของรูปแบบการหาคะแนนเหรียญทองนะครับคะแนนเหรียญทองตรงนี้นะครับเราสามารถนำไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet ได้วิธีการทำนะครับผมให้เราดูที่เมนูหน้าแรกนะครับหน้าแรกตรงนี้จะมีในส่วนของแท็บเมนูตรงนี้เลยนะครับมีวงล้อแห่งโชคนะครับเล่นเกมหารายได้โค้ดอั่งเปาแล้วก็เชิญเพื่อนนะแล้วก็รวมไปถึงภารกิจทั้งหมดนะครับสำหรับเมนูนะครับวงล้อนำโชคนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการหมุนวงล้อฟรีนะครับทั้งหมด สิบห้า ครั้งในการหมุนวงล้อนะครับกดจับรางวัลฟรีได้เลยนะครับการจับรางวัลฟรีตรงนี้นะครับผมเป็นการหมุนวงล้อเพื่อที่จะลุ้นรับในส่วนของคะแนนนั่นเอง iPhone สิบสาม Pro Max นะครับผมก็ไม่ต้องสนใจเนาะอันนี้ขอข้ามไปเลยละกันเพราะว่าทางแอปเนี่ยคงไม่แจกให้ง่ายๆแน่นอนนะครับถ้าหากว่าเราหมุนครบตามจำนวนด้านล่างตรงนี้ครบนะครับตามจำนวนเนาะเราสามารถเปิดกล่องด้านล่างได้นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมคำว่าเล่นเกมนะครับจะอยู่ในส่วนของเมนูที่สองด้วยนะครับในส่วนของมินิเกมเนาะเราสามารถกดเล่นเกมตรงนี้ได้การเล่นเกมตรงนี้นะครับเพื่อเป็นการรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองตรงนี้นะครับผมไม่ต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องนะครับเราสามารถเข้าไปเล่นเกมในส่วนของแอป Tap Coin ได้เลยนะครับการเล่นเกมไม่ยากนะครับผมเราก็สามารถเลือกหัวข้อได้ว่าเราจะเล่นเกมอะไรเนาะเกมพักเบรกนะครับต่อสู้นะครับปากั้วนะครับผมโต้ตอบนะครับผมก็มีอีกหลายรูปแบบนะครับเราสามารถเลือกเล่นได้นะครับผมวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับกดเข้าไปสักหนึ่งเกมนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะทำการโหลดเกมนะครับตรงนี้เห็นไหมประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเข้าเล่นเกมหรือว่าเข้าหน้าเกมเนี่ยมันจะมีเหรียญทองขึ้นนะครับด้านบนขวามือเหรียญทองตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญที่จะนับในส่วนของคะแนนให้เรานะครับจากแอป Tap Coin นั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยเราก็เล่นเกมไปเรื่อยๆได้เลยนะครับในส่วนของตัวเกมนะครับพอมันขึ้นในส่วนของการบวกคะแนนให้เราเนี่ยครับมันก็จะบวกไปเรื่อยๆเนาะในส่วนของคะแนนที่มันขึ้นในส่วนของแอปเกมต่างๆตรงนี้นะครับมันไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet ได้มันจะต้องเป็นในส่วนของคะแนนในแอป Tap Coin เท่านั้นที่เราได้รับจากการเล่นเกมมานะครับถึงจะนำมาแลกเป็นเงินฟรี True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนเนี่ยเข้าไปเล่นในส่วนของตัวเกมได้เลยนะครับต่อมานะครับผมอันที่สามนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับซึ่งวิดีโอเนี่ยก็เป็นวิดีโอโฆษณาทั่วไปนะครับสามารถดูได้ทุกๆสิบห้านาทีเราจะได้รับคะแนนเหรียญทองอยู่ที่ห้าสิบคะแนนนะครับต่อมาเมนูโค้ดอั่งเปานะครับโค้ดอั่งเปาตรงนี้ผมยังไม่มีโค้ดมาแจกนะครับผมก็ฝากกดติดตามไว้นั่นเองจะได้ไม่พลาดสำหรับโค้ดอั่งเปาเนาะโค้ดอั่งเปาตรงนี้เนี่ยจะต้องได้รับจากแอดมินเจ้าของแอปเท่านั้นที่จะเป็นคนแจกเข้ามาให้นะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ความสามารถของแต่ละบุคคลเลยนะครับว่าคุณเนี่ยจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนนะครับซึ่งการเชิญเพื่อนเนี่ยเป็นช่องทางที่ได้รับเงินเยอะที่สุดและก็เร็วที่สุดแล้วนะครับถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่มเราต้องแนะนำเพื่อนด้วยนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนนะครับผมเราสามารถแนะนำได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางเลยนะครับหรือว่าเราจะคัดลอกนะครับเป็นลิงก์นะครับไปโพสต์ไปแชร์ผ่านกลุ่มงานออนไลน์บน Facebook ก็ได้นะครับส่งต่อผ่านแชทเลยก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนตรงนี้ ต่อมานะครับเรามาดูที่ภารกิจทั้งหมดนะครับภารกิจทั้งหมดตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของรูปแบบการดาวน์โหลดแอปนะครับหรือว่าติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำในส่วนของภารกิจนะครับผมอย่างเช่นตัวอย่างและกันเนาะผมจะกดให้ดูสักหนึ่งแอปนะครับว่ามันจะให้เราทำอย่างไรนะครับอ่าผมเลือกเป็นเกมนี้ละกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวลองดูสักหนึ่งเกมเนาะนี่ครับอันนี้ละกันนะครับอ่ะกดเข้าไปนะครับ สี่พันสามร้อยเก้าสิบสอง คะแนนนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราก่อนนะครับเพื่อที่จะทำภารกิจนะครับคลิกอนุญาตเพื่อปลดล็อกรางวัลนะเราก็กดคลิกไปแล้วก็กดอนุญาตนะครับเมื่อเรากดอนุญาตนะครับผมให้เราเปิดนะครับในส่วนของตัวแอป Tap Coin นะครับผมเราก็เลื่อนหาแอป Tap Coin นะนะครับให้เราทำการกดเปิดนะครับในมือถือเลยอ่าพอเรากดเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นนะครับปลดล็อกแบบนี้นะครับก็คือรางวัลนะครับเราจะได้รับในส่วนของคะแนนเนาะรางวัลความสำเร็จนะครับผมหนึ่งเลยคือการเริ่มเกมนะครับกดติดตั้งสมัครเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปใช้งานนะครับแล้วก็จบระดับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับตามจำนวนที่เขากำหนดนะครับผมเราจะได้รับในส่วนของคะแนนก็คือการเล่นเกมที่เราดาวน์โหลดมานั่นแหละนะครับผมถ้าเราอยากรับคะแนนที่มันเยอะๆหน่อยเราก็เลือกแอปที่มันได้รับคะแนนเยอะๆนะแต่ว่าการที่เราเลือกแอปที่มันได้รับคะแนนเยอะเนี่ยมันก็จะมีภารกิจที่ยากขึ้นไปนะครับอย่างเช่นกระบี่เทพผนึกมารนะครับเฟสสามเนาะอันนี้เนี่ยมันแจกคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับผมคะแนนเนี่ยก็ประมาณกี่ล้านเนี่ยผมไม่แน่ใจนะมันแจกเยอะมากนะครับห้าสิบกว่าล้านคะแนนนะครับแต่ว่าในส่วนของการทำภารกิจของแอปอ่ากระบี่เทพเนี่ยมันจะให้เราเติมเงินเข้าในเกมด้วยนะนะครับประมาณสามสิบห้าบาทหรือว่าหนึ่งดอลลาร์เนาะแล้วก็ลองเล่นดูได้นะครับแต่ถ้าเราไม่อยากเติมเราก็ไปทำแอปอื่นนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่สองเนี่ยเป็นมินิเกมที่ผมได้พูดไปนะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเช็คอินนะครับในแต่ละวันเมื่อเราเข้าใช้งานตัวเกมนะครับเราสามารถกดเช็คอินได้เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนต่อมานะครับผมในส่วนของการเชิญเพื่อนตรงนี้ก็ได้พูดไปแล้วนะครับเราสามารถไปแนะนำเพื่อนได้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะแสดงว่าเราแนะนำเพื่อนไปกี่คนแล้วก็รายได้ที่เราได้รับจากการแนะนำเพื่อนทั้งหมดเนี่ยรวมมาแล้วเนี่ยทั้งหมดกี่บาทนะครับต่อมานะครับผมภารกิจรายวันนะครับเราก็สามารถทำภารกิจรายวันตรงนี้เพิ่มเติมได้เล่นมินิเกมดูวิดีโอโฆษณานะครับสำเร็จภารกิจยอดนิยมนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของภารกิจอื่นๆนะครับผมลองเล่นได้รับเหรียญทองทุกวันนะครับรับสูงสุดถึงหนึ่งล้านเหรียญทองนะครับและก็วงล้อนำโชคนะครับเชิญเพื่อนโบนัส วี ไอ พี แล้วก็กดติดตามแฟนเพจนะครับผมต่อมานะครับผมเมนูฉันนะครับเรามาดูในเรื่องของการถอนเงินกันนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับการถอนเงินนะครับตรงนี้นะครับทุกคนจะมีอยู่แล้วนะครับสำหรับการถอนเงินในส่วนของจำนวนกิจกรรมนะครับดาวน์โหลดครั้งแรกนะครับผมอาจจะทดลองให้ถอนอยู่ที่หนึ่งบาทเนาะโดยที่ไม่ต้องใช้คะแนนเราสามารถถอนเงินเพื่อที่จะทดลองเล่นดูก่อนได้เพราะว่าตอนที่ผมสมัครครั้งแรกเนี่ยมันจะมีให้ทดลองถอนหนึ่งบาทด้วยนะครับสิบบาทห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าของเราขึ้นการถอนเงินแบบนี้เราสามารถถอนได้เหมือนกันแต่ว่ามันมีเงื่อนไขในการถอนเงินอยู่ตรงนี้นะครับเงื่อนไขของการถอนเงินก็คือเราจะต้องดาวน์โหลดแอปนะครับผมตรงหน้าแรกนะครับตรงภารกิจทั้งหมดเนาะทั้งหมดห้าแอปนะครับแล้วก็ต้องทำภารกิจให้สำเร็จนะครับในหนึ่งวันด้วยทั้งหมดห้าแอปถึงจะทำการถอนเงินหนึ่งร้อยบาทได้นะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนแล้วนะแต่ถ้าเรานะครับไม่อยากทำเงื่อนไขหรือว่าไม่อยากทำภารกิจแนะนำเป็นสองร้อย ห้าร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน ตรงนี้เนี่ยไม่ต้องทำเงื่อนไขใดๆขอแค่เรามีคะแนนเหรียญทองครบเราก็แลกได้เลยนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับผมไม่จำกัดจำนวนครั้งในการแลกนะครับถ้าเรามีมากกว่า หมื่น อ่า หนึ่งพัน คะแนนเนาะ หนึ่งพัน บาทนะครับก็คือ หนึ่งหมื่น บาทไทยตรงนี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทไทยเนี่ยเราสามารถแลกเลย หนึ่งพันสิบ ครั้งได้เลยนะครับผมไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับช่องทางการแลกเงินนะครับแนะนำเป็น True Money Wallet ก่อนละกันเนาะเพราะว่าถอนเงินไปเงินเข้าทันทีนะครับไม่ถึงสิบนาทีแล้วก็ในส่วนของ True อ่าในส่วนของ อาร์ วี แล้วก็ Free Fire ตรงนี้ผมได้ทดลอง อาร์ วี ไปแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับนะครับถ้าหากว่าได้รับแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำเงิน เก้าร้อย บาทนะครับสำหรับซองอั่งเปา True Money Wallet นะครับผมจะลงลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับสามารถกดรับได้แต่ว่าเวลานะครับจะมารับเนี่ยฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กันนิดนึงนะครับบางคนไม่กดไลค์เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมแจกนะครับก็กดไลค์นะครับผมจะดูจากยอดไลค์นะถ้ายอดไลค์เยอะผมก็จะลงในส่วนของลิงก์อั่งเปาเร็วขึ้นถ้ายอดไลค์ยังน้อยอยู่นะครับผมก็จะลงช้านะในส่วนของลิงก์อั่งเปานะครับถ้าคุณอยากให้ผมแจกเร็วๆก็กดไลค์เข้ามาเยอะๆนะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้นะครับกดแชร์ยิ่งดีเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยกดไลค์รับชมนะครับมาถึงณตอนนี้ฝากติดตามต่อด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ